รู้ใจ
ครับ
จะไปหาผัวที่ไหนได้
ครับ
บอกจะไปหาผัวที่ไหนแบบนี้รู้ใจ ก็แบบพี่จะบอกฉลาดขึ้น
เพราะมันเงี้ยวเงี้ยวเงี้ยวอยู่ข้างหูน่ารำคาญฟังไม่ใช่หูฟังไม่ถนัด ฟังเลย เออจะฟังด้วยว่ามันพูดอะไร มันก็สามารถสอนหลอกเด็กได้เลยคนทุกวันเนี่ย
หลอกเด็กที่ไหนบ้าหลอกที่ไหน
ผมก็ยังเชื่ออยู่นะทุกวันเนี่ย
Bluetooth enabled.
ก้าวเข้าใกล้เปตภูมิเข้าไปทุกที เหมือนดังว่าเราจงใจที่จะไม่เชื่อเรื่องนรกสวรรค์เรื่องเปรตมีจริงก็เพียงเพื่อเป็นโล่กำบังให้ทำกรรมชั่วได้สะดวกใจเท่านั้นเอง คำว่าไม่เชื่อนี่ก็คือข้ออ้างบังหน้าในการทำไม่ดี นั่นหมายความว่าการที่เราปฏิเสธว่านรกไม่มีชาติหน้าไม่มี คนทำชั่วแล้วไปเกิดเป็นเปรตนี่เป็นเรื่องโกหก เหล่านี้เป็นคำพูดปลอบใจตัวเองของคนที่ทำชั่วแล้วไม่กล้ายอมรับผลกรรมที่จะตามมา หรือว่าเป็นข้ออ้างเพื่อที่ว่าตัวจะได้ทำกรรมชั่วโดยไม่กระดากอายมากนัก ซึ่งถือเป็นเรื่องธรรมดาของคนที่พยายามจะหาเหตุผลมาสนับสนุนหรือว่าเข้าข้างตัวเองไม่ให้ผิด ทั้งๆ ที่รู้อยู่เต็มอกว่าสิ่งที่ทำนั้นผิดก็ตาม ดังนั้นคนที่พูดว่าตัวไม่เชื่อเรื่องเปรตเรื่องนรกสวรรค์มีจริงนั้นแท้จริงก็เชื่ออยู่ แต่เมื่อหักห้ามตัวเองไม่ให้ทำความชั่วนั้นไม่ได้ หรือว่าพลาดท่าทำกรรมนั้นไปแล้ว ก็คิดหาเหตุผลที่จะทำให้ตัวสบายใจ หลายๆ คนจึงเลือกที่จะไม่เชื่อ แล้วก็พยายามถอยห่างจากความเชื่อที่ว่านี้ให้ไกลตัว เมื่อความเชื่อเรื่องบุญบาปเรื่องนรกสวรรค์เรื่องโลกนี้โลกหน้าไม่มีเปรตก็ไม่มี ก็เปิดทางให้ทำกรรมชั่วได้ง่ายขึ้น แล้วก็รุนแรงยิ่งขึ้น เหมือนกับการกระทำของคนในปัจจุบัน ซึ่งบางครั้งแทบจะไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นการกระทำของมนุษย์ เรื่องเปรตแม้ว่าจะเป็นเรื่องไกลตัวที่ใครหลายคนปฏิเสธว่าไม่มีจริง หรือบางคนอาจจะเชื่อว่ามีจริง แต่นั่นก็เป็นเรื่องของเปรตไม่เกี่ยวกับเราที่มันอยู่คนละภพกัน แต่หารู้ไม่ว่า หลวงพ่อชาสุภัทโทแห่งวัดหนองป่าพงท่านเคยอธิบายเรื่องโลกหน้ามีจริงหรือไม่ คนตายแล้วเกิดจริงหรือเปล่า ความว่าการที่ถามว่าโลกหน้ามีจริงไหมก็เหมือนกับถามว่าพรุ่งนี้มีจริงไหม ซึ่งคำตอบที่ได้ก็คือพรุ่งนี้มีจริง แต่ถ้าจะให้หาหลักฐานมาแสดงให้ดูว่าพรุ่งนี้มีอย่างไรนั้น ก็สุดปัญญาที่จะหามาแสดงได้ ในทำนองเดียวกันคำถามที่ว่าเปรตมีจริงไหมคนที่ทำบาปจะไปเกิดเป็นเปรตจริงหรือเปล่า คำตอบก็คือจริงแต่แสดงต่อหน้า หรือว่าพิสูจน์ให้เห็นเปรตตัวเป็นๆยืนอยู่ต่อหน้าแบบนี้ก็เป็นเรื่องเกินวิสัยที่จะทำได้ เหมือนกับให้ไปเอาวันพรุ่งนี้มาแสดงให้ดูนี่ย่อมเป็นไปไม่ได้ แต่ว่าแม้ไม่สามารถจะแสดงหลักฐานที่เป็นตัวเปรตให้เห็นได้ แต่หลักฐานที่เป็นพยานบุคคลแล้วก็เอกสารที่สามารถยืนยันได้ว่าเปรตมีจริงนั้นก็มีมากมาย แล้วก็มีน้ำหนักน่าเชื่อถือ พยานสำคัญบุคคลแรกที่ยืนยันว่าเปรตมีจริงก็คือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีหลักฐานเป็นพุทธพจน์ที่จารึกไว้ในพระคัมภีร์ไตรปิฎก ซึ่งเป็นคัมภีร์ที่เก่าแก่ที่สุดในพระพุทธศาสนาปัจจุบันมีทั้งหมด 45 เล่ม และในพระไตรปิฎกเล่มที่ 16 มีพระสูตรที่บันทึกเรื่องราวบุพกรรมของเปรตเอาไว้ 21 เรื่อง และก็ในพระไตรปิฎกเล่มที่ 26 ได้บันทึกเรื่องราวบุพกรรมของเปรตต่างๆเอาไว้อีก 51 เรื่อง นอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องราวของเปรตที่กระจัดกระจายอยู่ในพระไตรปิฎกเล่มอื่นๆอีกมากมาย
ว่า
นะ
ว่าเป็ดมีจริงไหม
กล่าวถึงบุพกรรมของ
ฮะ
เป็ดเหรอ
เปรตงู
มีพะโล้เลยวันนี้
เปรตกาเป็นต้น
ท้องกาบกาบกาบเลย
คัมภีร์เหล่านี้เป็นเครื่องยืนยันได้
ก๋วยเตี๋ยวเป็ดไหมล่ะ
เอ้ยเป็ด
เอาเหรอ
ไม่ใช่เป็ด
การที่ยกอ้างเอาพระพุทธเจ้ามาเป็นหลักอ้างอิงเพื่อยืนยันการมีอยู่จริงของเปรตนี่ก็เพราะว่า
นึกว่าถามว่าก๋วยเตี๋ยวเป็ดมีจริงไหม